สวัสดีครับ มาดูพระเครื่องกับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ องค์แรกนะครับเป็น ซุ้มกอนะครับซุ้มกอหลวงพ่อเกษม ปี36นะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อเกษมปี36พระสวยนอนกล่องนะฮะ พิมพ์ซุ้มกออันนี้เป็นพระ ค่อนข้างจะนิยมนะครับ หา ไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้มาพร้อมกล่อง ขอให้สำเร็จ ความปรารถนาด้วยประการ ทั้งปวง ด้วยเถิดปี36นะครับ ซุ้มกอ นอนกล่องเลยนะเอา500 บาท นะครับ500 บาท <coughs> พระหน้าปก200 ปีสมเด็จกรมพระ ปรมานุชิตชิโนรสนะครับนุชิโนรส วัดชิโนรสพูดง่ายๆว่า เป็นพระนาคปกวัดชิโนรสนะครับเนื้อเงิน หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับเขาเล่นเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเป็นเนื้อเงินวัดชิโนรส200 ปีวัดชิโนรสปี33นะครับ12 11 12 33นาคปกเนื้อเงินหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ผิวออกลุ้งเนี่ยเลี่ยมทองในสวยมากนะ เนื้อเงินยังหนา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท วัดชิโนรส ปิดตาหลวงพ่อคูณปี36นะครับคูณลาภคูณเงินคูณทองนะครับปิดตาหลวงพ่อคูณปี36คูณลาภคูณเงินคูณทอง ปิดตาหลวงพ่อคูณปี36ต่อโค้ดด้านล่างนะ คูณลาภคูณเงินคูณทองเอา500 บาทหลวงพ่อคูณนะครับ ปี36ตา500 บาท เหรียญเสมาเต็มองค์หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกปี37นะครับ เสมาเต็มองค์หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกปี37เนื้อทองแดงผิวไฟ ต่อโค้ดด้านล่าง เอา500 บาทนะครับ500 บาท 500 บาทหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก เหรียญฉลุ นะเหรียญหล่อฉลุหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะนะครับปี35นะ นี่เป็นเนื้อนวะ หล่อฉลุปี35ตอนนี้ราคาหลวงพ่อเกษมกำลังขึ้นนะ นี่เป็นหล่อฉลุเนื้อนวะนะครับเอา สัก700นะครับ700สวยมากนะครับ นอนกล่อง700 บาท แหนบรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพระ สุธรรมญาณเถระนะครับ แหนบรุ่นแรก แหนบลงยารุ่นแรกนะครับแหนบลงยารุ่นแรก นอนกล่อง นี่ด้านหลัง แหนบลงยารุ่นแรกเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาท นอนกล่องเลย หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเมฆพัดวัดใหม่อัมพรปี05นะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลวงปู่ทิมนะหลวงปู่โต๊ะก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปี05วัดใหม่อัมพร ต้องเล่นหน้านี้เท่านั้นนะครับหน้ามาตรฐาน เอา 1,500 บาทนะครับเตารีดเมฆพัด หลวงปู่โต๊ะวัดใหม่อัมพร 1,500 บาท หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปี2552นะ เอา800นะครับปี52หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ800 บาทนะครับสวยๆเดิมๆ พระพิชิตมารนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะมูลนิธิธรรมรัตน์นะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกพระพิชิตมารพร้อมกรอบเงิน เลี่ยมพร้อมใช้พูดง่ายๆนะครับเอา 1,300 นะครับ กรอบเงินก็1,000 กว่าบาทแล้วนะ เอา 1,300 เนี่ยหลวงปู่ทิมปลุกเสกพระพิชิตมาร 1,300 เหรียญเจริญพรหลวงปู่แพ้วปี62นะครับ เจริญพรหลวงปู่แพ้วปี62เนื้อทองแดงผิว มันปูนะครับเจริญพรปี62หลวงปู่แพ้ว อายุ96ปีนะครับตอกโค้ด ผิวมันปูสวยๆ 1,800 บาทนะครับเป็นเหรียญหลักของหลวงปู่แพ้วนะเจริญพร 1,800 บาท <coughs> สมเด็จวัดสารนาถนะครับคุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับ เนื้อผง เนื้อดินผสมผงนะครับวัดสารนาถ คุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิต วัดสารนาถวัดสารนาถ เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท ออกปี 2499นะครับวัดสารนาถ แม่ชีบุญเรือนนะครับเล่นเป็นสมเด็จคุณแม่นะครับ พระพิฆเนศหลวงพ่อเกษมนะครับ พระพิฆเนศหลวงพ่อเกษม เหรียญหล่อพระพิฆเนศหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เอา400 บาทนะครับ400 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ พระสวยผิวหิ้ง รุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เอา600นะครับ600 บาทสวยเดิม หลวงพ่อโตกุท่าฉนวนมโนลมจังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อโตกุท่าฉนวนเป็นพระกุนะที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นพระสมัยก่อนนะครับชอบ สมัยก่อนนะคนชอบเล่นแต่พระกุนะเนี่ยเมื่อก่อนแพงนะ2,000 ถึง 3,000นะครับ ตอนนี้ราคาลงมาเยอะนะฮะเอาไป 1,200นะครับ พ่อโตกุท่าฉนวน ซื้อไปดูเนื้อยุคเดียวกับหลวงปู่สุขได้เลยนะครับเนื้อตะกั่ว ยุคเดียวกันนะครับ เหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเสือหมอบหลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อสุดวัดกาหลง องค์นี้สภาพ น่าจะ เกิน 90% นะ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ พระสวย ผิวอมลุ้งนะอมลุ้งม่วงม่วงทองทองนะครับ เอา 2,500 บาทนะครับเสือหมอบ 2,500 บาทสวยเลย25พุทธศตวรรษนะครับเหรียญ เสมา25พุทธศตวรรษ เนื้ออัลปาก้า เลี่ยมกันน้ำอย่างหนานะฮะ เลี่ยมกันน้ำยังหนาดูแล้วพระสวยกิ๊บเลยนะครับ อย่างนี้อีก10 ปีก็สบายนะครับ ใช้ได้เลยยังเลี่ยมเลนเป็นเลนหน้าหลัง นะไม่ใช่พลาสติกนะเป็นเลน เอา500 บาทนะครับ500 บาท ปิดตาหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะครับปิดตาห้าเหลี่ยมหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง ทันตัวนะครับเอา700นะครับ700หยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลงผิวหิ้งนะครับปี22หยดน้ำหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เอา700นะครับ700 บาท ต่อโคดสังกติ700นะถ้า ใครซื้อไปก็แกะลองแกะออกมาทำความเช็ด ล้างน้ำเปล่าพูดง่ายๆล้างฝุ่นล้างอะไรออกน่าจะสวยนะเดี๋ยวนี้เอา700เหรียญ6รอบหลวงพ่อเกษมเขมโก700 บาทนะครับ6รอบหลวงพ่อเกษม เหรียญ6รอบนะครับนี่ก็เหรียญหลัก เล่นกันราคาก็เริ่มไหลเรื่อยๆ เหรียญ3รอบในหลวง ปี06นะครับ เหรียญ3รอบในหลวงปี06สวยแชมป์ ตรงนี้นี่สวยจริงนะครับไม่ค่อยเจอนะเหรียญรุ่นนี้ เจอบ่อยแต่ไม่สวยนะครับไม่สวยขายยากนะองค์นี้สวยนะครับเอา600นะครับ3รอบ600 บาทสแตมป์หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เนื้อทองแดงมันปูเอ้ยผิวลมดำ ทองแดงลงดำนะปี36สแตมป์หลวงพ่อเกษม500 บาทนะครับ หลวงปู่ทวดทะเลซุงพิมพ์ใหญ่นะครับ ทะเลซุงพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวด 1,000 บาท ทะเลซุงพิมพ์ใหญ่ 1,000 บาทนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นี่ แนะนำนะครับนำเสนอนะฮะ พระผงปกโพนะครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อผง จินดามณีนะครับจัดสร้างปี 2550 นะครับ พระผงจินดามณีนะครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว พิมพ์ปกโพ พระเนี่ย เห็น เล่นกัน 2,000 กว่านะครับเล่นกัน 2,000 กว่านะผมเอาแค่ 1,200 นะครับได้ ในบ้านมานะฮะ พระแท้ดูง่าย พระผงจินดามณีส่วนมากพระได้มานะ ขายในไลฟ์ขายเฉพาะลูกค้าในไลฟ์ในคลิปใน YouTube อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ไปลงที่อื่นนะ ถ้าขายไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเอามารีอีกรอบหนึ่งก็คือ ลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะให้ลูกค้านะส่วนมากจะเก็บไว้ให้ลูกค้า YouTube อย่างเดียวนะครับไม่มีไป โพสต์ขายหรือว่าไปลงขายที่อื่นเนี่ยเก็บไว้ให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มานะครับ ID Line ATALVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ